สวัสดีค่ะอยู่กับช่อง Gunner So Good ค่ะวันนี้นะคะเราก็อยู่ที่พัทยาหาด Tutubeach
หาดสี
ชมพู
มีหาดสีฟ้าด้วย
เอาไปเลยไปเลยไปเลย
มาจองบัตรแล้ว
เอาคิวแล้วก็เดินเข้าทางนี้ลูกเขาบอกทางนี้
มีสีชมพูแล้วมีสีฟ้าด้วย ไม่สีฟ้าของคนอื่น แล้วนี่ไงเป็น
วิสีชมพู ชิงช้า
น่าจะนั่งกินข้าวยังไงก่อน
กันได้พกอะไรมาด้วย
อะไรอ่ะ
เต่ามอย
เต่ามอยเต่ามอย เดี๋ยวเราก็จะต้องถ้ามีคาเฟ่บริการเองก็
อ่ะกูเต้นตามเพลงหน่อย กันนะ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 ลุกขึ้นกับพี่กูเลย
จะหักไหมที่นั่งเบอร์19เราไปดูเบอร์19ไหมอ่ะ
อ๋อนั่งได้เลย เอาเต่ามอยเต่ามอย
ลูกค้ามาใหม่นะคะสั่งออเดอร์ด้านในนะคะ
อ๋อแล้วค่อยมา
แล้วนำใบเสร็จมาแลกเบอร์โต๊ะตรงนี้นะคะ
อ๋ออันนี้ไม่ใช่เบอร์โต๊ะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สั่งอาหารก่อน
แต่ว่าเขาไม่ให้เรากินยา เหมือนที่เราทำเลย
เออ
นี่เราจะมาออเดอร์ตรงนี้เดินตรงนี้ นี่มีอาหารด้วย
เราสามารถจ่ายออนไลน์ได้ใช่ไหมคะ
พร้อม
อ๋อโอเคได้ขอบคุณค่ะ
เอาเป็นแก้วต้นมะพร้าวทุกคนสามารถเอาแก้วกลับบ้านได้ด้วย
ขอ
กลับบ้านได้ค่ะแก้วต้นมะพร้าว
อ๋อ
กลับบ้านได้ค่ะ
อ๋อให้เป็นแก้วนี้เลยเหรอคะ
เอาแก้วหอยแก้วหอย
นี่
เอาหอยมีน้ำสองน้ำนี่ค่ะลูก
อ๋อ เอาหอย
มีน้ำแครนเบอรี่กับน้ำสับปะรดเลือกเอาค่ะ
เดี๋ยวนำไปเสร็จไปเปิดโต๊ะด้านหน้า
นี่เดี๋ยวไปเปิด
แล้วเรามารับเองไหม
นี่แม่ตุ๊กเอาใบเสร็จใบเสร็จเอาไปอันนี้ก็ไปแลกโต๊ะนะคะเราได้โต๊ะแล้วนะคะโต๊ะเราก็ต้องเอาไปบอกใบเสร็จก่อนถึงเราจะได้เป็นนี่เลยเป็นโต๊ะเบอร์หนึ่ง
นี่
เราได้เบอร์โต๊ะหนึ่ง
เบอร์
สบาย
นี่โห
นี่เราถอดรองเท้าตรงนี้แล้วเราก็นอนได้สบายเลยแล้วพอสัญญาณมาก็จะไปรับอาหาร แล้วก็เอาเต่ามาตากแดดเล่นก่อนได้ด้วย
เอาอย่าลืมเต่า
นี่เต่าเต่าน้อยเอาน้ำมะพร้าวสั่ง
เต่ามาโดนแดดเลย
เป็นยังไง
เอาเต่ามาโดนแดดเร็ววิตามินซีเร็ว วิตามินซีทะเลนะ
ช่วยด้วย ไม่ไหว Gunner อ้วนแล้วนี่
แต่ต้องดูมันนะอย่าให้มันกินทรายค่อยๆลงค่อยๆลง เอาแต่ตัวมันอะ
สวัสดี ค่อยๆนะ Gunner อย่าให้มันกินทรายไม่กินเนี่ยนี่ตัวนี้ด้วยอุ้ยมันเดินใหญ่เลยอ่ะ Gunner ลีโอนาร์โด
เฮ้ยมาแล้วอาหารกู
ไวมาก
กู
งั้นเดี๋ยวเราก็คงไปรับอาหารก่อนนะ
Gunner เดี๋ยวแม่ไปเอาอาหารพี่กูนะ
ให้มันไปตากแดดดิ Gunner
อ้าวเดี๋ยวมาถือให้
นี่ สวยมาก เขาให้กลับบ้านได้แหละ เฮ้ย นี่เป็นน้ำผลไม้ Amazing กับ หอยของเรา นี่เราจะต้องถ่ายรูปก่อน <laughs> นี่เข้าธีมสีชมพูมากเลย อันนี้เป็นหอยสีชมพูแล้วก็เป็นที่นั่งสีชมพู
น้ำสับปะรดใช่ไหม
ใช
สับปะรด่
เดี๋ยวเราต้อง
นี่
ขอชิมมัน
แป๊บนึงก็ได้พี่ไปถ่ายรูปก่อนไปเลย
อันนี้น่ารักมากเลยอ่ะ เขาให้ขวดเรากลับบ้าน
เขาให้อีกฝั่งนึง
เออใช่ใช่ใช่ค่อยๆกันได้ ซ่าแต่อร่อย เดี๋ยวไปชมบรรยากาศรอบๆกันเลยนะคะทุกคน ลมแรงมาก
อ่ะ
แต่ว่าคลื่นอ่ะมันควรเล่นเซิร์ฟอยู่นะ
ไอ้ยา
นี่สวยมาก ฟ้าสีครามทะเลสีดำ
กับ
ไม่ใช่ละ
ร้านสีชมพู
ชมพู อันนี้เอาเต่าลงไม่ได้เพราะสายร้อนมากใช่ แล้วก็เต่าห้ามโดนน้ำด้วย เดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำกันแต่เอาเท้าไปจุ่มใต้น้ำไปและสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยนะ น้องหมา บ๊ายบาย น้องหมา เดี๋ยวตอนกลางคืนเราจะไปทำอะไรกัน ไปไหนอะไปตกหมึก นี่รอดูได้คลิปหน้าเลย เย้